พุทธศาสนิกชนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนและใกล้เคียง ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในพิธีทอดผ้าป่าเพื่อบำรุงศูนย์ปฏิบัติธรรมขุนยวม โดยได้รับความเมตตาจากพระครูอนุสิทธิ์ธีรคุณ เจ้าคณะอำเภอแม่ลาน้อย เจ้าอาวาสวัดแม่ลาหลวง เป็นประธานสงฆ์ ส่วนประธานผ้าป่าในครั้งนี้ได้แก่กัลยาณมิตรนิภาพันธ์ทองเต็ม ซึ่งท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย วาจา และใจ ให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อบำรุงศูนย์ โดยกัลยาณมิตรนิภาพันธ์ทองเต็ม เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม โดยกัลยาณมิตรธนบัน โชติวรศศิ และกัลยาณมิตร อิทยาสมโลก เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายเทียนพรรษา โดยกัลยาณมิตรศักดิ์ชัย และกัลยาณมิตรจันยาสุภาษา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ทางด้านกัลยาณมิตรพรพิมลนันทพงศ์นำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะประธานพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพ ก็ได้น้อมถวายผ้าป่าและไทยธรรม แด่คณะสงฆ์ ซึ่งในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้พูดถึงการทำบุญบำรุงศูนย์ปฏิบัติธรรม หรือวัดต่างๆ เนื่องจากวัดหรือศูนย์ปฏิบัติธรรม มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายมาก ทั้งการก่อสร้าง การดูแลรักษา การปรับปรุงสถานที่ ค่าน้ำ ค่าไฟ รวมไปถึงค่าใช้จ่ายประจำวัน ซึ่งเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น หากไม่มีศรัทธาของญาติโยมมาทำบุญ ความเป็นอยู่ของพระสงฆ์ก็จะลำบาก การที่ญาติโยมได้มาร่วมกัน ทอดผ้าป่า ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา จึงเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม และอนุโมทนาบุญ ก็ขอให้ญาติโยมจงมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ในร่มเงาพระพุทธศาสนา